จิตไม่รับอารมณ์ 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 จิตที่ไม่รับอารมณ์เป็นจิตที่ผ่องใส จิตที่เยือกเย็น จิตที่สงบ สาเหตุที่ว่าจิตได้ผ่องใสสงบเยือกเย็น เพราะจิตนั้นไม่รับอารมณ์ อารมณ์ในอดีต อารมณ์ในอนาคต อารมณ์ในปัจจุบัน อารมณ์ที่เป็นภายนอก เช่นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ อารมณ์ที่เป็นภายใน คือความรู้สึกนึกคิดสัญญาเก่าๆ ทั้งเรื่องราวในอดีต และการปรุงแต่งไปในอนาคต ซึ่งการที่เราไปรับอารมณ์อย่างนี้เท่ากับว่าเราไปรับความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความไม่มีตัวตนเข้ามาก่อกวน ทำให้จิตใจนั้นไม่สงบ ไม่เยือกเย็น ไม่ผ่องใส เราจึงจำเป็นต้องไม่รับอารมณ์ อย่ารับอารมณ์ งดเว้นเจตนา งดเว้นรับอารมณ์ เมื่อเราไม่รับอารมณ์ เราก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสล่าเริงเบิกบานได้ ทุกครั้งที่เราเศร้าหมองไป ไม่สบายใจ ให้รู้เถอะว่าเพราะเราไปรับอารมณ์นั้นเข้าแล้ว ไม่ว่าอารมณ์จะมาทางไหน เราต้องกลับมารู้สึกตัว แล้วให้คิดเสมอว่าเราไปกลืนยาพิษคืออารมณ์เข้ามา ทำให้กำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงและมัวเมา เมื่อใดที่เราขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมา จิตเราก็จะเป็นทุกข์ จิตเป็นทุกข์แล้ว อยู่ไม่เป็นสุข อยู่ไม่สงบ อยู่ไม่เย็น ฉะนั้นให้เราทุกท่านทุกคนกลับมา แล้วก็ละปลงปล่อยวาง ล้างใจ ล้างจิต ให้สะอาดให้บริสุทธิ์เหมือนเดิม ด้วยการมองเห็นว่าอารมณ์ที่เราไปรับ ไปเสวย ไปสัมผัสมานั้น มันเป็นโทษ มันเป็นทุกข์ มันเป็นปัญหา เป็นภาระ ก็เลยตัดเสีย ตัดโดยการไม่รับอารมณ์ งดเว้นการรับอารมณ์ เป็นการรักษาศีลที่จิต ไม่ให้จิตนั้นไปรับอารมณ์ เมื่อจิตไม่รับอารมณ์ เราก็สงบปราศจากนิวรณ์ที่จะมากวนจิตกวนใจเรา ไม่รับอารมณ์ ไม่อย่างละธรรมที่เป็นความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความไม่มีตัวตน ก็จะมาทำให้เรานั้นมีชีวิตที่ไม่มั่นคง ละปลงปล่อยวาง กลับมาอยู่กับจิตที่ไม่รับอารมณ์ เมื่อจิตไม่รับอารมณ์ จิตก็ยิ้ม เป็นจิตที่ผ่องใส จิตที่เยือกเย็น จิตที่สงบ จิตที่ว่าง นิ่งเฉย ไม่วิตก ไม่กังวล ไม่ครุ่นคิด ไม่เครียดกับเรื่องราวต่างๆในชีวิต จิตไม่รับอารมณ์ จึงเป็นจิตที่สบาย เป็นจิตที่สงบ เป็นจิตที่มีความสุข จิตที่ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีโทษ ไม่มีทุกข์ จิตไม่รับอารมณ์ จึงเป็นจิตที่ควรจะมีกันทุกท่านทุกคน จิตไม่รับอารมณ์กันดีๆทำอย่างไรเราจะอยู่อย่างมีจิตที่ไม่รับอารมณ์เป็นอนารมณ์อยู่กับนิพพานความดับความเย็นความโล่งความโปร่งเบาสบายของชีวิตดำเนินชีวิตไปบนหนทางสายกลางไม่ลำเอียงไปกับความทุกข์ที่เป็นการทรมานตนทรมานจิต เป็นการหมกมุ่นอยู่กับกามารมณ์ทำจิตให้ชุ่มด้วยกิเลส เราก็กลับมารู้จักจิตของตัวเองคือจิตที่ไม่รับอารมณ์จิตที่ไม่ยินดียินร้ายจิตที่ละความพอใจและความไม่พอใจในอารมณ์เสียได้จิตที่ไม่ต้องคอยกำหนัดไม่ต้องคอยขัดเคืองลุ่มหลงหรือมัวเมา จิตไม่รับอารมณ์ดีๆกันทุกท่านทุกคนจิตไม่รับอารมณ์จิตไม่รับอารมณ์เห็นโทษของความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่สุขที่ยั่งยืนความไม่มีตัวตนสิ่งที่เราบังคับไม่ได้ก็ให้ลดละเลิก อารมณ์เหล่านั้น ให้กลับมาอยู่กับจิตที่ไม่รับอารมณ์จิตไม่รับอารมณ์ดีๆกันทุกท่านทุกคน ขอให้มีความสุขกับจิตที่ไม่รับอารมณ์จิตไม่รับอารมณ์ จิตไม่รับอารมณ์จิตไม่รับอารมณ์ดีๆกัน จิตไม่รับอารมณ์ จิตไม่รับอารมณ์ จิตไม่รับอารมณ์